ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับสุดหล่อขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมจะได้มีกำลังใจขยันทำคลิปเนาะ
Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
หลังจากที่แยกย้ายกับซูนะครับพระเอกของเราก็จะกลับเข้าห้องไปเตรียมตัวไปเรียนวันแรกนะครับแต่ก็ต้องชะงักเพราะความสงสัยเขาได้หยิบกุญแจที่เอมิลี่ได้ให้มากับเขานะครับเพื่อเข้าไปทดลองใช้กับตัวห้องของเธอตรงนี้ให้เลือกข้อแรกนะครับปรากฏว่ากุญแจฟิตกับกลอนประตูได้เป็นอย่างดีครับแต่กลับใช้งานไม่ได้นะครับท้ายที่สุดพ่อพระเอกของเราก็เลิกสนใจและกลับเข้าห้องของเขาไปนะครับเขาได้เข้าห้องมาด้วยความระแวงกลัวว่าจะมีใครแอบซ่อนอยู่ในห้องของเขาอีกครั้งหรือไม่พอมั่นใจว่าไม่มีผู้ใดแอบซ่อนอยู่ในห้องของเขาเขาเลยได้โน้มตัวลงนอนนะครับเพื่อที่จะได้พักผ่อนเนาะแต่ไม่ทันไรนะครับก็มีคนโทรเข้ามาโอ้เฮ้ว่าไงลิซ่าดีจ้าโจไบเดนฉันเพิ่งจำได้ว่านี่คือวันแรกในรั้วมหาลัยของนายฉันเลยอยากโทรมายินดีด้วยนะจ๊ะเธอตื่นเต้นนะเปล่าจ๊ะบางทีคำว่าตื่นเต้นคงจะสงอสแงะมากเกินไปโอ้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยพระเอกของเรานะครับก็ได้อธิบายถึงสถานการณ์ของเขาให้อลิซ่าฟังแต่ก็ไม่ได้ลง detail ลึกมากนะครับเพียงแค่บอกให้เธอรู้ว่าเขาจำเป็นต้องย้ายออกจากหอโดยเร็วๆนี้นะครับอลิซาได้ยินอย่างนั้นก็เลยถามเรานะครับว่าได้ติดต่อหอพักในมหาลัยหรือยังพ่อพระเอกของเราก็บอกไว้ว่าเขาได้ติดต่อแล้วนะครับแต่สถานการณ์ของเขาเนี่ยมันกระทันหันเกินไปทำให้หอเนี่ยไม่สามารถหาห้องว่างให้เราได้นะครับได้ยินอย่างนั้นแล้วอลิซาเลยได้เสนอให้เรานะครับมาพักกับเธอที่สตูดิโอชั่วคราวก่อนและยังขอให้เราเตรียมตัวซ้อมเต้นกับเธอนะครับเพราะงานไฮโซเนี่ยเขากำลังใกล้จะมาถึงเต็มที่แล้วนะครับเธอเลยได้ขอร้องให้เราช่วยมาซ้อมเต้นกับเธอในวันนี้ตอนเย็นๆนะครับตอนค่ำๆเนี่ยเออโจไบเดนเนี่ยก็ตอบตกลงกับเธอไปแต่ในแววตาและน้ำเสียงอลิซาเนี่ยสื่อออกมาอย่างชัดเจนว่างานเลี้ยงครั้งนี้สำคัญกับเธอและสตูดิโอของเธอมากนะครับก่อนที่เกมจะฉายให้เห็นถึงป้ายอยู่ภายใต้การปรับปรุงใหม่ที่ติดหลาอยู่หน้าคาเฟ่นะครับเรียกได้ว่าถ้างานเลี้ยงครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็อลิซ่างานเข้าแน่ๆครับผมในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไปมหาลัยเป็นครั้งแรกแล้วนะครับหลังจากที่เตรียมตัวเสร็จพ่อหนุ่มรัสเซียก็ได้โทรเข้ามาบอกกับเราให้เตรียมพร้อมที่จะไปมหาลัยด้วยกันนะครับแล้วมึงดูรถมันนะโอ้โห roleplay ขั้นสุดจริงๆนะครับรีบรีบลงมาเลยนะเว้ยนอกจากว่าแกไม่อยากไปมหาลัยแบบคนมีสไตล์เขาทำกันเลือกข้อแรกได้เลยนะครับตัวเอกก็จะเอออด้วยนะว่าโอ้ยฉันก็อยากมีสไตล์นะนู่นนี่นั่นนะครับผมทั้งสองก็ได้ออกเดินทางไปมหาลัยด้วยหัวใจที่เร่าร้อนตามสไตล์มาเฟียรัสเซียนะครับระหว่างที่ติดไฟแดงเนี่ยดีแลนก็สังเกตเห็นว่าพ่อหนุ่มโจไบเดนของเรามีท่าทีที่ซึมเศร้านะครับมึงโอเคปะเนี่ยเพื่อนเฮ้อโอ้โอเคสิเพื่อนขอโทษทีนะดีแลนไม่เป็นไรหรอกเพื่อนแกรู้อะไรไหมจริงๆฉันก็กะว่าจะรอให้แกพูดเองนะแต่ฉันคิดว่าฉันถามเลยน่าจะดีกว่า เรื่องลิลลี่เนี่ยมันจบไม่สวยใช่ไหมเพื่อนนายเข้าใจถูกแล้วดีแลนฉันเสียใจด้วยเพื่อนแต่ว่าฉันยังไม่ได้บอกจุดที่แย่ที่สุดให้นายฟังเลยนะฉันโดนเตะออกจากอพาร์ตเมนต์น่ะให้ตายสิแกอาศัยอยู่กับเธอเหรอวะกับผีนะสิผัวเธอเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์น่ะเดี๋ยวนะอย่างนี้แกก็ไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วสินะก็ใช่นะสิเพื่อนนั่นมันรู้เจ๋งเลยว่ะเฮ้ยมันเจ๋งยังไงวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยฉันอยากมี roommate มานานแล้วพวกแต่ปรากฏว่านะครับดีแลนเขาก็อยากให้เรามาพักกับเขานะครับตัดภาพมาอีกทีนะครับผมตอนนี้เรากับดีแลนมาถึงมหาลัยแล้วนะในระหว่างที่เรากำลังเดินแรดอยู่ในโถงทางเดินนะครับเราก็จะได้เจอกับน้องยิ้มหวานคนนี้เลยนะครับโอ้โหคนเนี้ยยิ้มได้สวยตรึงจิตสลักใจของเขาพลอยมากเลยนะครับทุกคนโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็จะโดนอาจารย์สั่งให้ถอดหมวกเชี่ยนี้ออกสักทีนะครับโอ้โหทั้งคู่ได้เข้าไปในห้องสมุดนะครับเพื่อที่จะได้เจอกับน้องโครอี้ขยี้ใจชาวเหงากันสักทีนะครับโอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะครับสวัสดีจ้าโจไบเดนอาเชียเชียโอ้โหสวัสดีโครอี้เธอโอเคหรือเปล่าอ่ะฉันโอเคจ้าแต่ฉันอยากจะขอโทษเธอนะจ้าดูสิครับจับไม้จับมือหุ้ยผู้หญิงคนนี้มันร้ายนะทุกคนคาวบอยจะไม่หวั่นไหวเด็ดขาดเลยคอยดูเถอะขอโทษเรื่องอะไรกันครับสุดสวยโอ้ยนายรู้อะไรมุยอ่ะฉันจำได้ว่าฉันมีธุระอินเตอร์อินเตอร์ที่ต้องไปจัดการพอดีเดี๋ยวฉันมานะรู้งานนะครับดีแลนงงงานตลอดพอดีแลนไปนะครับโคอี้ก็ได้บอกกับเราว่าเรื่องเมื่อวันนั้นฉันขอโทษด้วยนะฉันค่อนข้างจะเจ้มจนตอนที่ฉันเงี้ยนะอุ้ยโอ้โหหนักหน่วงนะครับโอ้โหผู้หญิงคนนี้ใจคอไม่ดีเลยอ่ะเธอก็เข้ามากอดขอบคุณเรานะครับที่เราเน่ะเข้าใจในตัวเธอนะครับผมแต่ทว่านางเอกที่แท้จริงได้เดินเข้ามาขัดจังหวะไว้นะครับไอ้หนุ่มติมพิวอาจารย์ว่าไงจูเลียขอโทษที่ขัดจังหวะนะชิบหายแล้วสิงานเข้าขี้แตกได้เลยนะแบบเนี้ยให้ตายสิฉันควรทำยังไงดีนะคิดสิคิดโจไบเดนสวัสดีจ้าฉันโคลอี้นะฉันคอยช่วยเหลือพวกเฟรชชี่ขี้แตกอย่างนายโจไบเดนนี่แหละจ้าใช่มุยเธอหัวไวมากนะครับตรงนี้เธอได้ช่วยเราให้รอดพ้นจากเหตุการณ์รถไฟชนกันนะครับสุดยอดนะผู้หญิงคนนี้น่ากลัวนะเว้ยเออใช่แล้วครับฉันชื่อจูเลียนะเธอกอดทุกคนหรือแค่คนที่เธอคิดว่าน่ารักกันล่ะโอ้โหจูเลียก็ไม่ใช่ย้อยนะครับตอนนี้อย่างกับว่าผมกำลังนั่งดูผู้ใช้ Stand สู้กันอยู่เลยนะครับเป็นการฟาดฟันของหญิงสาวนะครับผมโอ้โหเอาละนะฮะหลังจากนี้ผมจะเปิดโหมดกระชับแล้วนะครับจูเลียก็เข้ามาพูดเชิงภูมิใจที่เราตัดสินใจเผชิญหน้ากับปัญหาแทนที่จะหนีมันนะครับโคลอี้ก็ได้ยินก็สงสัยว่าเอ้าแล้วทำไมเราจะต้องหนีด้วยพระเอกก็เลยเล่าสถานการณ์ของเขากับลิลลี่ให้เธอฟังนะครับและได้บอกกับเธอว่าเขาถูกเตะออกจากอพาร์ตเมนต์แล้วนะครับด้วยความเป็นห่วงโคลอี้เนี่ยเธอก็เลยเสนอให้เราไปพักกับเธอนะครับต่อหน้าต่อตาน้องกอบลินเลยนะฮะดูสิโอ้โหถึงจนคิ้วจะเชื่อมกันอยู่แล้วนะครับสุดยอดเลยนะหลังจากนั้น the gang ก็แยกกันนะครับโดยที่เรากับจูเลียเนี่ยก็จะมุ่งหน้าไปงานเลคเชอร์ของพวกเด็กใหม่นะครับในระหว่างเดินทางเนี่ยน้องจูเลียก็จะมีแอบแอบถามเรานะครับว่าเราตัดสินใจจะไปพักกับโคลอี้ไหมด้วยความหึงเอ้ย ด้วยความเป็นห่วงนะครับเธอเลยเสนอให้เราไปพักกับเธอแทนนะเออแน่นอนว่ามันเสี่ยงเพราะว่าแม่เธอเนี่ยไม่ชอบแน่ๆนอนแหละแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยแม่จะติดรายการทอล์กโชว์เนาะซึ่งถ้าหากว่าเราแอบปีนเข้าหน้าต่างเธอแล้วก็ไม่มีปัญหาแน่นอนเธอเคลมไว้อย่างนี้ทุกอย่างไปได้สวยครับจูเลียก็ดูเหมือนจะเข้ากับแก๊งของเราได้เป็นอย่างดีทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีจนเกือบทำให้เราลืมถึงปัญหาของตัวเองไปเลยนะครับและตอนนี้เราก็ต้องไปหาอลิซาตามที่เรานัดเธอไว้นะครับทั้งคู่ก็ได้ทักทายและได้เริ่มซ้อมเต้นกันอย่างจริงจังนะครับซ้อมเต้นกันเสร็จสับเนี่ยทั้งคู่ก็ตัดสินใจจะแยกย้ายกันไปอาบน้ำพักผ่อนนะครับแม่สิจ้าสุดหล่อ locker room อยู่ทางนี้นะจ๊ะแต่อย่าคิดจะเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนล่ะเธอไปอาบน้ำห้องน้ำชายฉันจะอาบน้ำห้องน้ำหญิงเข้าใจไหมจ๊ะแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณจะไม่แอบมองผมอะฮะทั้งคู่ก็หยอกล้อกันนะครับแต่ทางฝั่งพระเอกของเราเนี่ยซึมเศร้าเกินกว่าจะหยอกล้อต่อไปไหวนะครับโอ้โหแล้วดูสายตาที่เป็นห่วงเป็นใยของน้องอลิสนั่นสิทุกคนหลังจากที่พระเอกอาบน้ำเสร็จนะครับก็เตรียมตัวที่จะออกจากห้องน้ำแต่ทว่าเจอไปเด่นผมกำลังไปครับโอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้ะไม่ต้องรีบหรอกนะฉันมาที่นี่เพราะฉันไม่รู้สิฉันแค่รู้สึกแปลกๆอ่ะฉันรู้ว่าเธอรู้สึกไม่ดีฉันแค่อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าไม่เป็นไรหรอกนะที่เธอจะรู้สึกแบบนั้นคนที่รู้จักเธอและชอบเธอเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจเธออย่างแน่นอนจ้ะและฉันรู้ว่าเธอคงจะคิดว่าไม่มีใครเข้าใจเธอแน่ๆแต่นั้นมันไม่จริงนะเธอก็คือเธออดีตมันไม่สำคัญหรอกและที่สำคัญเลยเธอต้องรู้ไว้ว่าเธอไม่ได้ตัวคนเดียวนะ แม่ฉันบอกเสมอว่าการกอดแก้ได้ทุกอย่างมันอาจจะไม่จริงแต่มันก็ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นจริงไหมโอ้โหนี่แหละนางเอกนะครับผมโอ้โหไวฟุที่แท้จริงนะครับทุกคนแม้ว่าเธอจะไม่สวยที่สุดนะครับไม่น่ารักที่สุดไม่ตลกที่สุดนะครับแต่เธอคือคนที่ห่วงใยและแคร์เรามากที่สุดนะครับผมโอ้โหไอ้ละมักหลายๆหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็จะมีโมเมนต์แสนเสียวสุดเบิ่มให้เราได้เห็นกันนะครับบอกเลยว่านอกจากเสียวแล้วยังเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจอีกนะทุกคนต้องไปหาเล่นกันนะเว้ยมันดีจริงๆไม่งั้นผมไม่ simp นางหรอกเว้ยเช่นเคยครับถ้าหากว่าอยากเห็นอยากเบิ่งเนี่ยให้กดไลค์กด sub แล้วตามมาดูใน Discord ได้เลยนะครับโอ้โหหลังจากเสร็จธุรกิจนะครับผมพระเอกของเราก็จะออกมายืนคิดมากด้านนอกนะครับและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเอายังไงต่อดีนะครับจะไปพักกับใครดีตรงนี้เลือกตามใจคุณได้เลยนะครับชอบคนไหนก็ไปหาคนนั้นได้เลยซึ่งผมขอเลือกน้องซูแล้วกันนะครับเพราะว่าคนอื่นๆผมเลือกไปหมดแล้วเหลือแต่ซูนี่แหละอยากจะเห็นฉากกับนางนะครับหลังจากที่แยกย้ายกับอลิสนะเราก็ตรงหน้าไปที่หอของเราเพื่อแพ็คของอย่างจริงจังอีกครั้งนะครับแต่ก็บังเอิญสายตาไปสะดุดกับกุญแจที่เอมิลี่ได้ทิ้งให้เรานะครับด้วยความสงสัยเลยได้มุ่งหน้าไปลองใช้กุญแจกับห้องของเธออีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้มันสามารถเปิดห้องของเธอได้นะครับภายในห้องไม่มีผู้ใดอยู่เลยนะครับมีเพียงแค่รูปถ่ายจากกล้องโพลารอยด์ทิ้งไว้หนึ่งใบและพอเราหยิบขึ้นมาดูก็ต้องชะงักนะครับเพราะรูปนี้คือรูปเต็มที่ถูกฉีกทิ้งของเรานะครับและในรูปนั้นก็มีเราและเอมิลี่อยู่ในนั้น
Sussy baka.
โอ้โห พระเจ้าช่วยอมตะขำเลยนะ อะไรจะเงี่ยนงำได้ขนาดนี้ด้วยความปั่นเกรียนขี้แตกของเกมอะบางครั้งมันทำให้ผมลืมไปเลยนะครับว่าเกมนี้มันมีปมปริศนาสุดดำมืดซ่อนอยู่ด้วย ยังไงก็ตามนะครับ อยากให้ตอนหน้าออกมาไวๆเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับ ขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันในคลิปนี้ผมจะได้มีกำลังใจขยันทำคลิปเนอะสำหรับวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ